นี่คือ Samsung Galaxy A สามสาม ห้า จี นะครับ สมาร์ทโฟนที่ผมว่าคุ้มมากๆเลยกับราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ให้อะไรมาเยอะแค่ไหนไปรีวิวกัน เปิดกันที่กล้องเลยดีกว่านะครับ ไม่น่าเชื่อว่าราคานี้แต่ให้กล้องมาถึง สี่ ตัวกันเลยทีเดียว มีกล้องหลักให้มาถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส ด้วยนะครับ Ultra Wide ที่ แปด ล้านพิกเซล มุมกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา มีกล้องมาโครระยะใกล้ครับ ห้า ล้านพิกเซล และกล้องวัดระยะที่ สอง ล้านพิกเซลด้วย เรียกว่าให้มาครบเลยสำหรับเลนส์ราคานี้นะครับ ขาดไปแค่เลนส์ซูมซึ่งเข้าใจได้ครับบอกเลยว่าชอบกล้องมากๆนะครับ ถ่ายออกมาดีมากๆเลยในทุกๆเลนส์ไม่ว่าจะเป็นสีสันหรือเก็บรายละเอียดต่างๆในเลนส์ราคานี้บอกเลยว่าโดนใจคิวสุดๆนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวลองไปชมภาพตัวอย่างกัน และด้วยความที่ไม่มีเลนส์ซูมก็ต้องซูมด้วยดิจิตอลนะครับ ผมว่ามันโอเคที่ประมาณ สอง เท่านะครับ ที่คมชัดและใช้งานได้ แต่สามารถซูมสูงสุดเลยคือ สิบ เท่าครับ และ Ultra Wide เองกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศานะครับ Samsung เขาก็จัดมาให้ แล้วก็ถ่ายรูปมุมกว้างได้ดี เอช ดี อาร์ ทำงานได้อย่างสวยงามด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องยกนิ้วให้เลย แวะมาที่การถ่ายคนนะครับ ซึ่งปกติใช้โหมด auto ก็ถ่ายได้ดีอยู่แล้ว สามารถเปิด Auto Beauty ได้หรือว่าปรับเองก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ก็มี Portrait Mode ให้ใช้ด้วย ใช้รวมกับเลนส์วัดระยะนั่นเองก็คือถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ และตัดขอบได้ดีมากๆ และให้มิติการเบลอที่สวยมากๆนะครับและแม้แต่รูปที่ย้อนแสงหนักๆก็สามารถใช้ เอช ดี อาร์ ทำงานร่วมได้นะครับ ทำให้ได้ภาพที่ออกมาเป็นอย่างนี้เลย นี่คือย้อนแสงหนักมาก แต่ว่าทำได้ขนาดนี้คือสุดยอดแล้ว และหลังถ่ายเราสามารถมาเลือกจุดโฟกัสได้นะครับ ว่าจะให้ตรงไหนชัดตรงไหนเบลอที่หลังได้ รวมไปถึงปรับเอฟเฟกต์ในการเบลอแบบต่างๆได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นไฟ bokeh ที่จะให้เป็นรูปต่างๆนะครับ ดาวหัวใจอะไรก็มีให้เราเล่น เปลี่ยนพื้นหลังความเบลอเป็นแบบขาวดำเป็นแบบสีนะครับ หรือว่าจะดูดสีให้มีเฉพาะตัวของเราที่เป็นสีอย่างเดียวก็พอก็ได้นะครับ รวมไปถึงปรับพื้นหลังให้เป็นแบบวนๆ หรือว่าจะเป็นแบบพุ่งๆก็มีให้เล่นและเลนส์มาโครเองที่เวลาอยู่ในแสงเพียงพอเก็บรายละเอียดได้ดี มากๆนะครับ คมชัดแล้วก็สวยงามครับ งานภาพนิ่งเลิศแล้วนะครับ งานวิดีโอก็ไม่ธรรมดาครับตัวนี้ถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดถึง สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ และอย่างที่บอกก็คือเลนส์หลักเนี่ยมีการกันสั่นให้มาอยู่แล้ว โอ ไอ เอส นะครับ ก็จะกันสั่นได้ดีในระดับที่ผมพอใจนะสำหรับราคานี้แล้วกันสั่นได้ขนาดนี้ โอเค มันอาจจะมีจังหวะที่มือเราสั่นบ้าง เดินขรุขระบ้าง ก็ยังถือว่าอยู่ใน range ที่ผมให้ว่าดีมากๆแล้วในการกันสั่นนะครับ อย่างที่เห็น มี หกสิบ เอฟ พี เอส ด้วยนะครับ แต่จะอยู่ที่ความละเอียด Full เอช ดี หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี นั่นเองครับ อันนี้ก็ทำงานได้ดีเช่นเดียวกัน ภาพก็จะ smooth ขึ้น ใครที่ชอบแนว smooth เนี่ย ก็ปรับมาอยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ครับ และโหมดสนุกๆในการถ่ายวิดีโอ แล้วก็ภาพนิ่งอย่าง Single Take ก็มีให้ด้วยในตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นโหมดที่ผมชอบเลยในในสมาร์ทโฟนของ Samsung นะครับ ก็จะสามารถถ่ายค้างไว้ สิบ วินะครับ ไม่ว่าคุณจะเดินขยับหรืออะไรก็ตาม และเขาจะคัดช็อตสวยๆมาให้ สิบ ช็อตด้วยกันนะครับ ทั้งภาพนิ่งนะครับ แล้วก็วิดีโอด้วย กล้องหน้าล่ะเป็นยังไงนะครับ มี หนึ่ง ตัวนะครับ อยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง ครับ ตัวนี้ โดยค่าเริ่มต้นนั้นกล้องจะระยะใกล้หน่อยนะครับ แต่ว่าสามารถเปิดไกลได้ให้กว้างขึ้นนะครับ ก็จะเห็นวิวต่างๆได้เยอะขึ้นนะครับ ในที่นี้สามารถเปิดโหมด Portrait ได้ แล้วก็เปิดโหมดหน้าใสได้ด้วย ก็จะทำให้คุณหน้าใสขึ้น แล้วก็มีbackground ด้านหลังที่เบลออย่างสวยงามตัดขอบได้ดีนะครับ อันนี้ก็ชอบเหมือนกันสำหรับกล้องหน้านะครับแล้วก็สามารถปรับเอฟเฟกต์พื้นหลังได้เหมือนกันนะครับ จะไปต่างกันตรงที่ว่าไม่สามารถเลือกจุดโฟกัสได้เหมือนกับกล้องหลังครับ ส่วนการถ่ายรูปตอนกลางคืนก็ต้องบอกว่าทำได้ไม่เลวเลยนะครับ ภาพออกมาสวยงามเลยทีเดียว แม้จะมี noise สักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าผลงานเป็นที่น่าพอใจ รวมไปถึงสามารถเปิด Night Mode ทำให้ภาพถ่ายของคุณตอนกลางคืนนั้นดีขึ้นไปอีกระดับได้ด้วยสำหรับคิวแล้วนะครับ Samsung Galaxy A สามสาม ห้าG นั้นทำการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอออกมาได้ดีมากๆนะครับ ชอบมากๆเลย แล้วก็เรียกว่าคุ้มราคาเลย จุดเด่นที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเลยคือการให้การกันน้ำกันฝุ่นนะครับที่ ไอ พี หกเจ็ด มาครับทำให้เราใช้ได้อย่างไม่ต้องระมัดระวังเท่าไหร่ ในเรื่องของฝนในเรื่องของน้ำหรือการตกน้ำเองก็ได้ที่ หนึ่งเมตรสามสิบ นาทีนะครับในส่วนหน้าจอเองก็ให้มาดีเลย Super AMOLED ขนาด หกจุดสี่ นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ สมราคามากๆ หน้าจอ Super AMOLED ของ Samsung นี่ก็ขึ้นชื่อไว้ใจได้อยู่แล้วในเรื่องของความคมชัด สีสันความสว่างนะครับ และตัวนี้มากับ refresh rate ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ อีกด้วยนะครับ ให้เราใช้งานได้smooth ตากว่าจอ หกสิบ เฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ใช้ชม YouTube Netflix ได้เป็นอย่างดีเลย หน้าจอรุ่นนี้ไม่รองรับ เอช ดี อาร์ นะครับ ใน Netflix เองก็แสดงความละเอียดอยู่ที่ เอส ดี ส่วน YouTube เองก็ไม่รองรับ เอช ดี อาร์ เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็แสดงผลได้สูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ แถมยังมีที่สแกนนิ้วใต้หน้าจอมาให้อีกด้วยนะครับ ก็สแกนได้รวดเร็วและแม่นยำสุดๆ มาที่สเปคกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้ใช้ชิป Exynos หนึ่งสอง สองแปดศูนย์ นะครับ จี พี ยู เป็น Mali จี หกสิบแปด ตัวนี้มากับ แรม แปด กิก แล้วก็ความจุเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์เลยนะครับ แล้วก็รองรับ ห้าจี ด้วย เป็นแบบ สอง ซิมไฮบริดนะครับ ซิมที่ สอง ต้องเลือกว่าจะใส่ซิมหรือว่า micro เอส ดี card แถมยังมีเทคโนโลยี RAM Plus นะครับ เอาความจุที่มีอยู่มาทำเป็น RAM จำลองเพิ่มเติมได้สูงสุดถึง แปด กิก เลยทีเดียว ทดสอบการเล่นเกมเองก็สามารถเล่นได้ลื่นเลยนะครับ และเกมนี้ผมกำลังเล่นอยู่ก็คือ Summoner Kingdoms นะครับ เป็นเป็นเกมมาใหม่แล้วก็โหลดมานะฮะ สนุกมากๆเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ติดเกมนี้อยู่ก็เลย test เกมนี้ดูนะครับ มีเอฟเฟกต์แสงสีการใช้ท่าไม้ตรงไม้ตายนั้น โอ้โห อลังการอยู่นะฮะ ก็สามารถเล่นได้ลื่นไม่มีปัญหากระตุกเลยนะครับ บวกกับจอที่สวยของ Samsung แล้วก็ทำให้ผลงานออกมาดีเลยในเรื่องของ Entertainment ไม่ว่าจะดูหนังเอง หรือว่าจะเล่นเกมเองนะครับ ส่วนลำโพงเองเป็นสเตอริโอเลยนะครับ ตัวนี้มีด้านล่างขวา หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ทางด้านบนที่คุยโทรศัพท์อีก หนึ่ง ตัว ความดังอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ และคุณภาพเสียงก็ดีครับ
นิดเดียว แค่เอาสายตาที่มองมา ตกหลุมรักมองทีไร มองยังไงก็แพ้เธอเธอไม่รู้
แบตเตอรี่ก็จุใจเลยให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ใช้ได้ยาวเลย สอง วันก็ได้นะครับ แล้วก็มากับการชาร์จไฟสูงสุดถึง ยี่สิบห้า วัตต์ด้วย ทดสอบการชาร์จดูนะครับ จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบ นาที ได้แบตกลับมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไวมากเหมือนกันนะครับ สำหรับแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ ซอฟต์แวร์เองเป็น Android สิบสอง ครอบทับด้วย One ยู ไอ สี่จุดหนึ่ง ครับ หนึ่ง ยู ไอ ที่คิวคิดว่าเสถียรมากๆ แล้วก็มีฟีเจอร์เด็ดๆเพียบเลยนะครับ เรียกว่าครบ การเชื่อมต่อก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ห้าจี ได้นะครับ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง เอ็น เอฟ ซี เองก็มีให้ Edge Panel ก็มีให้ด้านข้างนะครับ ที่เป็นแอปคีย์ลัดต่างๆ ฟีเจอร์อย่างเชื่อมต่อกับ Windows เองก็มีนะครับ บันทึกวิดีโอหน้าจอนะฮะ ก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าจะให้มีเสียงไม่มีเสียงหรือว่าจะเปิดไมค์ด้วยได้หมดเลย Quick Share นะครับ Smart View มีหมดนะครับ เรียกว่า One ยู ไอ สี่จุดหนึ่ง ก็เรียกว่าฟีเจอร์ครบจริงๆ Samsung Galaxy A สามสาม ห้าจี ครับ เรียกว่าครบมากๆ ดีไซน์เรียบหรูดูดี ขนาดกำลังพอดีมือนะครับ มากับการกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเจ็ด ครับ หน้าจอ Super AMOLED Full เอช ดี Plus นะครับ เรียกว่าขึ้นชื่อของ Samsung เลยนะครับ ลำโพงก็เป็นสเตอริโอเสียงดังดี พร้อมแบตเตอรี่อึดใช้งานได้ถึง สอง วันเลย ชาร์จไวที่ ยี่สิบห้า วัตต์ด้วย สเปคต่างๆก็สามารถเล่นเกมได้ลื่นๆนะครับ แล้วก็กล้องหลังถึง สี่ ตัว ถ่ายรูปได้สวยอีกต่างหากทั้งหมดนี้ มากับราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ แถมมีโปรโมชั่นด้วย ผ่อนเพียง แปดร้อย บาท ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบห้า เดือนเลยที่ Samsung Experience Store นะครับ หรือว่าซื้อได้เลยที่ samsung.com และร้านค้าที่ร่วมรายการครับ Samsung Galaxy A สามสาม ห้าจี แนะนำเลยครับตัวนี้